สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
ขออนุญาตนะครับ
<laughs> ครับ คุณจ๊อบอ๋อครับครับ
ครับผม เดี๋ยวช่วยแนะนำชื่อก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับก็ในเผ่าพงษ์เต็มสำริดนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการดูแลรับผิดชอบงานที่ ในการเป็นงาน front end
ครับผม
นะฮะ ที่จะต้องดำเนินการเข้าไปใน พื้นที่เป้าหมายที่จะ สร้างแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าใหม่ๆนะฮะ
ครับอย่างแรกครับผมอยากทราบเกี่ยวกับภารกิจของฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับภารกิจหลักๆของ ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์แล้วเนี่ยหลักๆแล้วมีประมาณ4เรื่องนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ในการ ทำงานทางด้านมวลชน นะฮะ มวลชนนี่หมายถึง ทุกแห่งที่เราจะลงไป
ครับ
นะฮะ ข้อที่2นี่ก็เป็นการสร้างความเข้าใจหรือว่า สร้างการยอมรับ ของสังคมชุมชน
ครับ
ในพื้นที่ที่เราจะพื้นที่เป้าหมาย ที่เราจะลงไปสร้างแหล่งผลิตใหม่
ครับ
นะฮะ ข้อ3ก็เรื่องของการสื่อสาร นะฮะสื่อสารแล้วก็การประสานการมีส่วนร่วม
ครับ
ในชุมชนนั้นๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้าน การศึกษา ด้านวัฒนธรรม ด้านประเพณี ด้านการอนุรักษ์พลังงานหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆหรืออาชีพ
ครับ
ก็คือจะให้เขา คุณภาพชีวิตเขาดีกว่าเดิมก็คือหลักๆก็คือ ชุมชนฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการไปที่ไหนเมื่อทำโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ย บริเวณนั้นคุณภาพชีวิตต
ดีขึ้น
้องดีขึ้น
ครับผม
ต้องดีขึ้นนี่ คือภารกิจหลักนะฮะ
ครับและสำหรับการดำเนินงานของฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการนะครับได้ก่อประโยชน์ให้กับกฟผยังไงบ้างครับ
ที่ชัดเจนตอนนี้นะที่เราดูแลสังคมอยู่
ครับผม
ถ้าเราสามารถดูแลชุมชนให้ดี เราเหมือนกับกฟผ.แล้วก็อยู่ร่วมกับชุมชนได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งพอเขาอยู่ร่วมกับเราได้เนี่ยเราก็จะไม่มีประเด็นต่างๆที่เขาจะเรียกร้องอะไร
เรียกได้ว่าทำงานได้สบายขึ้นด้วย
นะฮะ
หลังจากที่เราได้ลงไปใกล้ชิดกับชุมชนเนี่ยครับทำให้เขามีทัศนคติต่อองค์กรของเราอย่างไรบ้างครับ
งานชุมชนนี่เป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับผม
ที่จะต้องมีมุมมองสองมุม
ฮะ
นะฮะ มุมมองทางด้านบวกก็คือเราเป็นองค์กรชั้นดี
ครับ
กฟผ.เนี่ยแล้วก็เหมือนกับเป็นองค์กรที่สงเคราะห์เขา
ครับ
อนุเคราะห์เขาเป็นที่ที่เขามาขอเงินสนับสนุนได้ง่าย
ครับ
งานของผมนี่ชุมชนสัมพันธ์เราก็มีเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งที่มีก็คือกิจการสังคม ก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นก้อนใหญ่นะในภาพใหญ่ มันก็มีทางด้านฝ่ายสื่อสารองค์กรก็มีก้อนหนึ่ง ในการช่วยเหลือ แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับพวกโรงไฟฟ้าในพื้นที่ แล้วก็พวกระบบส่งพวกนี้
ครับ
เขาก็จะมีเงินเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีแหล่งที่เงินเยอะ เพราะฉะนั้นชุมชนก็พยายาม ขอจากหลายๆที่อันนี้ก็เป็นมุมมองด้านบวกที่เขามองเราว่า เราเนี่ยให้การสนับสนุนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ส่วนทางด้านมุมมองด้านลบ ทัศนคติที่เอาเฉพาะที่โรงไฟฟ้าพระนครเหนือเนี่ยนะประเด็นแรกที่เขากังวล มองเราค่อนข้างจะลบก็คือ เรื่องที่ เรามีรถยนต์ในกฟผ.เนี่ยเยอะถึง 3-4 พันคัน
ครับผม
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านรถติด
อ่า
เช้าประมาณชั่วโมงกว่า
ครับอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยครับผมก็เป็นเหมือนกันครับรถติดครับ
เย็น ใช่เย็นก็ชั่วโมงกว่า อันนี้เราก็ ผมก็พยายามชี้แจงเขาว่า ตอนนี้กฟผ.กำลังแก้ไขนะ
ครับ
ก็ เช่นอย่างเราพยายามที่จะไปส่งเสริมมีสถานีรถไฟฟ้า ที่อยู่บริเวณ รถไฟสายสีแดง
ครับผม
ที่เราไปออกเงินช่วยค่าออกแบบสร้างสถานีเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้คนไป ใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไม่เอารถมาที่ทำงาน
ครับ
ประเด็นที่สองด้วยก็คือว่า พนักงานเราเดี๋ยวนี้ ส่งเสริมการนั่งรถบริการ
บริการ
นะเมื่อก่อนมี10กว่าคันผมก็ไปบอกชุมชนว่าเดี๋ยวนี้มี42คันแล้วนะ
ครับ
พนักงานเนี่ย นั่งรถบัสเพิ่มขึ้นแล้วก็เอารถลงมาน้อยลงนะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือว่า ฝ่ายบริหารเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจฝ่ายบริหารก็ มูฟ ผู้บริหารงานที่เป็นสาย บำรุงรักษา เป็นธุรกิจบำรุงรักษาทั้งหมดเลยไปไว้ที่สายน้อย
อ๋อเรียกว่า
ที่
แบ่งให้ชัดเจนใช่ไหมครับ
ย้ายไปประมาณเดือนหนึ่งประมาณ1,000 กว่าคนละในอนาคตคงประมาณถึง 2,000 คน
ครับ
เพราะฉะนั้น รถที่อยู่ในส่วนกลาง 4,000 คันเนี่ย เข้าใจว่าภายในปี 2 ปีเนี่ยจะเหลือซะ ต่ำกว่านั้นเป็นพันคัน
ครับ
ตอนนี้ก็ล่าสุดมีประเด็นเรื่องก่อสร้างไฟฟ้า พระนครเหนือชุดที่2ที่เราไป
ครับผม
สร้างกำแพงกันเสียงสูง 4 เมตร ตามมาตรฐานของ สำนัก นโยบาย ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ถูกใจชุมชนเพราะว่ากำแพงมันสูง 4 เมตรงั้นก็ไปบังลม ทำให้เขาร้อน
ครับ
เขา ก็มา เข้าชื่อก็มาพูดคุยว่าเอ๊ะ จะรื้อกำแพงนี้ลงได้ไหมซึ่งตอนนี้ก็ เบอร์เป็นช่วงหน้าฝนเขาก็เลย บอกชะลอได้
ฮะ
แต่เดี๋ยวถ้า อีกสัก 2-3 เดือนเขาจะมาคุยใหม่ว่าให้รื้อช่วงไหนบ้าง
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ กำลังอยู่ระหว่างพูดคุยกัน
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นชุมชนนี่ มันจะมี มีทั้งบวกทั้งลบ
ครับ
แต่เรายังไงก็ตามเราก็ต้อง พยายามสื่อสาร ทุกเดือน แล้วก็มันก็ จะไม่มีประเด็นเรื่องลบมากขึ้น
ครับผมอยากให้ท่านผู้อำนวยการช่วยแนะนำโครงการที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาหน่อยครับ
ครับ โครงการที่เราดำเนินการแล้ว เกิดผลดีแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะสร้างชื่อให้กับ ทางด้านกฟผ.เนี่ย
ครับ
ที่ชัดเจนมากคือโครงการชีววิถีที่พัฒนาแบบยั่งยืนนะ
ครับผม
โดยเฉพาะช่วงที่ชัดเจนมากคือช่วงที่น้ำท่วม
ครับ
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยไอ้น้ำยา EM กับ EM Ball เนี่ย สร้างชื่อให้กับกฟผ.มากเราผลิตเป็นล้านล้านลิตรไปช่วยเหลือชุมชน
มันเป็นยังไงครับน้ำยา
คือลักษณะก็คือเป็นน้ำยาชีวภาพนะฮะที่เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะฮะ
ครับผม
เรา โดยเอาน้ำตาลทางด้าน น้ำตาลใน น้ำตาลกากอ้อยนะ
ครับ
แล้วก็มามิกกับพวก หมักผลไม้ แล้วเป็นน้ำยาแล้วมามิกกัน นะฮะแล้วก็บ่มเพาะในเวลา7 วันถึง 10 วันนะพอได้เวลาตามกำหนดปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นน้ำยาชีวภาพขึ้นมา
ครับ เอาไปทำอะไรครับ
หัวเชื้อเนี่ยเราสามารถฉีดทำให้น้ำเนี่ยจากที่แบบว่า น้ำที่แบบมันมีสกปรกเนี่ยมันก็จะเกิดทางด้านน้ำใสสะอาดขึ้นมาแต่ก่อน
อ๋อครับผม
มันไปกัดทางด้านจุลินทรีย์ดีเนี่ยไปกัดจุลินทรีย์ไม่ดีบางชนิด
ครับ
แล้วก็ช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนบางส่วน นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนดีในขณะเดียวกัน น้ำยาชีวภาพนี่ก็สามารถไปรดน้ำต้นไม้ทำให้พืชผล ที่เราไปช่วยพัฒนาที่ตรงอำเภอไทรน้อย
ครับ
ในการปลูกแปลงข้าว นะฮะแล้วก็ใช้น้ำยาชีวภาพอันนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีเพี้ยลงข้าวในอำเภอไทรน้อยในพื้นที่นาทดลองที่เราทำอยู่
ครับผม
นะฮะซึ่งตอนหลังทางในอำเภอไทรน้อยก็เลยขอให้เราไปตั้งศูนย์การเรียนรู้ที่นั่น
อ่า
เพื่อช่วยเหลือชุมชนรอบๆอำเภอไทรน้อย อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งที่กระจายไปได้ทั่วประเทศก็เพราะว่า เราสามารถไปเซ็นทางด้านMOU กับ ทางด้าน คณะเลขาธิการ อาชีวะ แห่งประเทศไทยนะซึ่ง คณะกรรมการเลขาธิการอาชีวะแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีสถาบันที่เขาดูแลเนี่ย ทั่วประเทศ 99 โรงเรียน
ครับ
เราก็เลยไป เป็นเครือข่ายกับเขาด้วย นะฮะนั้นถือว่าโครงการชีววิถีนี่ ค่อนข้างจะ ประสบผลสำเร็จ อีกอันนึงอีก 2-3 อันที่ดีก็คือโครงการทางด้าน ฝึกอบรมอาชีพ
ครับ
ชุมชนทางด้านการจัดสวนจัดไม้ประดับหรือการเพาะไม้การเลี้ยงไส้เดือน หรือว่าการฝึกอบรมอาชีพทางด้าน ผลิตภัณฑ์ต่างๆใน
อันนี้ใครเป็นคนลงไปสอนครับพนักงานกฟผหรือเปล่า
อันนี้ก็คือ ทางกฟผ.เองเราก็ไปจ้าง
อ๋อข้างนอกก็มา
ครูบาอาจารย์เพื่อไปสอนทางชุมชนนะว่าในพื้นที่บางกรวยเนี่ยมันเหมาะกับการปลูกไม้ไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราขับรถไปตามถนนบางกรวยไทรน้อยเนี่ยจะเห็นเดี๋ยวนี้เขาเพาะไม้เต็มไปหมดอันนี้ก็เกิดจากการฝึกอบรมอาชีพของชุมชนสัมพันธ์ที่ไปฝึกให้กับชาวบ้าน
ครับผม
เพื่อให้เขามีอาชีพและมีรายได้ที่ดีขึ้นนะฮะ อีกโครงการหนึ่งที่ดีมากๆก็คือโครงการคลองสวยน้ำใส
ครับ
คลองสวยน้ำใสนี่เราก็ เห็นว่าหลังไฟฟ้าเนี่ยมีคลองทั้งหมด11คลอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการบุกรุกที่แล้วก็บางคลองเนี่ยมันก็มี บ้านที่ไปคว่ำอยู่ในคลองเพราะฉะนั้นมันก็เกิดขยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็ชุมชนหนาแน่นก็เน่าเหม็นเดี๋ยวโดยเฉพาะหลังสวนตลาดหลังสวนเนี่ย ตอนนี้เราก็ใช้วิธีไปส่งเสริมร่วมกับทางเทศบา
ครับ
ลบางกรวย ก็เลยไปเก็บขยะแล้วก็ขุดลอกคลองแล้วก็ใช้น้ำ EM เนี่ยฉีดล้างอันนี้ก็พัฒนาทำให้เกิดเป็นคลองสวยน้ำใสขึ้นมานะพวกโครงการดีๆพวกเนี้ยเรา
ครับ
ก็มีการช่วยทางด้านให้ชุมชนคุณภาพชีวิตดีๆขึ้นนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ที่ดีมากๆในปัจจุบันก็คือ โครงการที่เราฝึกเครือข่ายนะฮะฝึกเครือข่ายในการตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อมของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
โดยให้โรงเรียนรอบๆโรงไฟฟ้าพระนครเหนือเนี่ยเยาวชนพวกนี้ไปช่วยตรวจวิเคราะห์เฝ้าระวังแล้วก็ตักน้ำขึ้นมา ดูค่า BOD
ครับ
ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆนะฮะ
ครับผมการดำเนินงานของฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการที่ผ่านมานะครับมีอุปสรรคบ้างไหมครับ
อุปสรรคก็มีบ้างนะฮะคือจริงๆก็คงมาจากคนของกฟผ.เป็นหลักนะฮะ
ครับผม
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ชุมชนเยอะนะฮะ แล้วก็ เรามีหลายฝ่ายที่มีเงินมีสตังค์นะ พร้อมที่จะจ่ายเพราะฉะนั้นเวลาชุมชนเขาขอมาสมมติว่าเขาขอจากที่หนึ่งไม่ได้เขาก็จะไปขออีกที่หนึ่ง
ครับ
นึกออกไหมเขามีทางเลือก
ครับผม
หลายๆทางเลือกอันนี้ก็ถือว่า เป็นประเด็นเหมือนกันที่ชุมชนเขาก็ สามารถไปขอ เงินที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะ อีกอันหนึ่งก็คือ อุปสรรค ก็คือ การทำงานของกฟผ.เองอ่ะ บางทีก็ไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร
ครับ
นะฮะเช่นอย่างไอ้บางโครงการดีๆอะไรเงี้ยนะ พวกโครงการปลูกป่าอย่างเงี้ยนะ เราทำมาดีแล้วเรา ทำแล้วเราชื่อเราขาดหายไปเลย แต่จริงๆ ป่าที่เราปลูกมาตั้งแต่ปี 2537 นะฮะ
ครับ
2537 นี่ถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบ 20 ปีปลูกไปตั้งเกือบ 400,000 กว่าไร่
โอ้โหครับผม
แต่ว่าการโปรโมทหรือการโฆษณาเรามีน้อยหรือ อาจจะ ไม่เพียงพอ
ครับ
มันก็เลยทำให้มองเป็นว่า หน่วยงานอื่นเนี่ยปลูกมากกว่าเรา จริงๆเนี่ยปริมาณ 400,000 กว่าไร่นี่ถ้าคิดเป็นต้นนี่เยอะมาก
โอ้โหเยอะมากครับ
เพราะว่าไร่หนึ่งมันต้องเป็นร้อยต้น
ครับ
นะฮะแล้วคูณก็ไปนี่หลายล้านแล้วเราไม่ค่อยได้ โปรโมทเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะนั่นก็คือ หนึ่งปัญหาคือความเป็นเอกภาพในไฟฟ้า สองก็เรื่องการทำงานแบบ ต่อเนื่อง
ครับผม
สามก็ อุปสรรคเรื่องสามก็เรื่องการสื่อสาร การสื่อสารเนี่ยจริงๆพนักงานเรา 20,000 กว่าคนเนี่ย มันสามารถมา ช่วยพูดเรื่องพวกนี้ได้ เรื่องพวกเกี่ยวกับข้องกับชุมชน หรือว่าภารกิจกฟผ.ที่ทำไมจะต้อง มีโรงไฟฟ้า แล้วทำไมจะต้องมีโรงไฟฟ้าหลายๆประเภท
ครับ
จะต้องมีเขื่อน จะต้องมีพลังงานทางด้านแก๊ส พลังงานต้องมีพลังงานทางด้านถ่านหินสะอาดทำไมจะต้องมีนิวเคลียร์ทำไมต้องมีแสงอาทิตย์มีลมอะไรเงี้ยเนี่ยพนักงานน่าจะไอ้เรื่องพวกเนี้ย น่าจะ ช่วยกันค่อยๆคุยกับชุมชนหรือว่า
ครับผม
ชาวบ้านได้อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นมาตรการการแก้ไข
ใช่ใช่ อุปสรรคก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาพใหญ่ๆนอกจากเรื่องของ3เรื่องมาแล้วก็สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องคนที่จะทำงานชุมชนสัมพันธ์เองก็หลักๆแล้วจริงๆมันต้องมีใจมี
ครับผม
heart แล้วก็มี hand ก็คือ
มือ
มือยอมพร้อมที่จะ ลุยอ่ะ
ครับผม
ลุย แล้วเรื่องที่3ต้องมี time มีเวลาให้เพราะฉะนั้นถ้าผู้งานถ้ามีครบ3เรื่องนี้ก็มาทำงานด้านชุมชนนี้ก็จะดีฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าจ็อบว่างก็มีเวลาก็ชวนไป ดูชุมชนที่บางโพ
โอ้ได้เลยครับผมสาวบางโพที่ผมชอบนะโก้จริงๆเลย
นะซะ ครับว่าสักชุมชน2ชุมชนแล้วก็ ชุมชนบางโพกับชุมชนซอยสีน้ำเงินอะไร
ครับผม
ซึ่งเป็นชุมชนที่ เขาหนาแน่นแล้วก็ค่อยๆพัฒนา
ก็ฝ่าย ชุมชนสัมพันธ์องค์การนะครับ เป็นฝ่ายที่ทำให้ องค์กรกฟผของเรากับชาวบ้านในชุมชนรอบด้านเนี่ยเข้าใจกัน
ครับ
ทำให้สังคม รอบๆกฟผมีความสุข
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้า คนในชุมชนมีความสุข
ครับ
พนักงานกฟผเองก็ทำงานด้วยความสุข
ครับ
และมันสามารถทำให้เรา ไปถึงคำขวัญของกฟผได้ครับที่ว่า ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยใช่ไหมครับผม
ผลิตไฟฟ้า ครับ ครับถูกต้องครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณ เผ่าพงษ์เต็มสำลิดมากนะครับผู้อำนวยการฝ่าย
ครับ
สังคมชุมชนสัมพันธ์องค์การครับขอบคุณมากครับ
ชุมชนสัมพันธ์ ครับ ครับครับสวัสดีครับ คุณครับ
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน ระวังนะครับ ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกกับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวกัน
ไปไปไป วิทย์ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย